เอาละครับก็สวัสดีแฟนๆเกม Genshin Impact ทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ครับผมผม GHOST MAN ครับจะมาแนะนำครับแหล่งฟาร์มไอ Paimongem ครับสามสิบ เม็ดฟรีๆครับใน map น้ำแข็งน้ำเนาะหรือว่า Dragon Spine map นี้ครับอ่าซึ่งเป็นการที่เราครับจะต้องไปแค่ตามล่าหาขวดน้ำนั่นเองครับหลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะว่าเอ๊ะขวดน้ำเนี่ย บางคนอาจจะเก็บมาได้นะครับเนาะแต่บอกว่าเปิ้นใจไปที่ไหนยังไงนะครับป่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับสำหรับจุดที่มีขวดน้ำครับอ่านี่ครับผมเราจะมาอยู่ใต้สุดเลยนะครับเนาะของ map นะครับอ่ะจะเป็นจุดที่ผมนี่ครับทำเครื่องหมายรูปถ้วยไว้นะครับมันจะมีขวดน้ำอยู่สามจุดนะบางคนอาจจะไปไปเผลอเก็บได้จากจุดไหนครับเนาะมันจะต้องสะสมให้ครบสามอันนะครับมันจะปลดไอ achievement นะครับเนาะแล้วก็จะได้ Paimongem มาฟรีๆนั่นเองนะทุกคนโอเคจุดแรกที่ผมจะมาเนี่ยครับเนาะเป็นจุดตรงกลางนี่เลยนะครับอ่ะขวดน้ำมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับทุกคน อ่านี่นะฮะ นี่นะครับขวดน้ำมันจะขึ้นเลยครับขวดลอยน้ำนะครับเนาะแล้วก็กด F ไปครับมันเหมือนจะมีคนส่งข้อความขอความช่วยเหลือเราอะไรทำนองนี้นะถ้าเกิดคุณได้อ่านข้อความนี้ก็หวังว่าคุณจะเป็นคนที่ฉันคาดหวังเอาไว้นะ ครั้งหนึ่งพวกเราเคยคิดว่าสงครามนั้นเกิดขึ้นเออก็กดข้ามๆไปเลยนะเนาะขี้เกียจอ่านนะครับ แม้ฉันรอการตอบกลับจากเธอแม้ว่าจะเป็นเพียงด้วยคำสั้นๆเพียงไม่กี่คำก็ยังดีนะโอเคนี่ผมได้สองอันแล้วนะครับสำหรับตัวของขวดน้ำลอยได้นะอันแรกจะอยู่ตรงกลางนี่เนาะป่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกอันหนึ่งครับ อ่าสำหรับอันที่สองจะอยู่แถวนี้นะครับทุกคน นี่นะครับตรงตรงที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ อ่ามันจะมีขวดน้ำอยู่แถวนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมขอโทษด้วยนะคือว่าผมเผลอเก็บไปตอนนั้นก็มันบอกว่ามันเป็นขวดอะไรนะครับคือว่ากดอ่านๆก็กดข้ามไปนะเนาะจุดที่สองครับอ่ะเดี๋ยวเราไปจุดที่สามเพื่อรับ Paimongem ฟรีกันเลยครับ อ่ะจุดที่สามนะเนาะมันจะอยู่ใต้สุดเลยครับใต้สุดของแมปตรงนี้นะครับเนาะตรงที่ผมลูกเมาส์ชี้ตรงนี้นะครับ โอเคครับวิ่งมาเลยครับมันจะมีไอ้ mini boss อยู่ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับก็เตรียมทีมต่อสู้มาไว้ตัวนั้นเนาะเพราะว่าบางอันเนี่ย <laughs> เราจะโดน mini boss ตรงตรงนี้ตบได้นะฮะอ่าซึ่งผมก็ฆ่าไปแล้ว ซึ่งผมก็ฆ่าไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้มันก็จะมีขวดน้ำลอยอ่าตรงนี้นะครับทุกคนอันที่สามครับป่ะ อืมขวดใบนี้หนักจังเลยนะดูเหมือนว่าจะมีอะไรสักอย่างอยู่ข้างในอ๋อนี่มันเป็นขวดที่สามแล้วนะเมื่อวานเพื่อนเก่าของพวกเรามาหาพร้อมกับข่าวร้ายไม่ได้รับการตอบกลับมาตั้งนานขนาดนี้บางที ที่เขาพูดอาจเป็นความจริงก็ได้ฉันควรที่จะต้องยอมรับความจริงอ๋อเหมือนจะตายแล้วนะครับเนาะเพื่อนเขานะครับ ก็หวังว่าคุณจะปล่อยมันไว้เหมือนเดิมหรือบางทีคุณอาจจะช่วยฉันตามหาเจ้าของเก่าของมันด้วย ถือซะว่ามอร่านี้เป็นค่าตอบแทนก็แล้วกันนะครับ โอเคครับเราได้ของมาแล้วนะครับเนาะ อ่านี่เห็นไหมครับได้ paimongem แล้วสามสิบเม็ดครับ อันนี้ก็ฟรีๆแล้วแค่มากดคุยกับ <laughs> ไอ้ขวดน้ำนี่นะเนาะกับได้มูล่ามาอีกไอ้เจ็ดพันเก้าร้อยนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปสั้นๆนะครับในการตามล่าหาขวดน้ำลอยได้ครับ <laughs> ก็นี่ครับตามจุดที่ผมอยู่นี่เลยนะเนาะสามจุดครับหนึ่งสองสามนะครับก็ไปไอ ไปเก็บขวดน้ำกันได้ครับนะสงสารคนที่ส่งจดหมายมาเหมือนกันนะครับเนี่ย ถือว่า <laughs> น่าจะเดสมอลเล่ไปแล้วนะ <laughs> โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าผมมี trick ดีๆ หรือว่าแหล่งปั๊ม paimongem ฟรีสำหรับเกม Genshin Impact เนี่ย ก็กดติดตามกด Subscribe ไว้รอกันได้เลยครับทุกคน วันนี้ก็ไปก่อนละ bye bye.